ก็ตอนนี้ 83% นะครับ ตลาดหุ้นยังไม่ปิดนะครับ ตอนนั้น ที่บอกไว้คือรับเข้ามา 69.25 เนาะ ตอนนี้ก็ 83% ก็เยอะไหมก็เยอะนะครับ แล้วเนี่ย ก็จะวิ่งอยู่ในกล่องนะครับ แล้วถ้าเขาทะลุขึ้นไปได้นะครับ โอ้โห พุ่งปี๊ดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป้าเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย คือตอนนี้เขาไม่มี แนวต้านแล้วนะครับ เขาก็ ถ้าไม่มีเหตุอะไรเขาคงขึ้นไป สวัสดีครับ ทักทายกันเป็นประจำปกติเหมือนทุกวันนะครับ วันนี้เซตเป็นไงบ้างนะครับ ตลาดยังไม่ปิด แต่ก็ มีแท่งแดงนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับเล็กๆน้อยๆปกตินะครับ พอดีเห็นบางคนบอกว่าอย่าสวนกระแสหมายถึงกระแสเซ็ตเนี่ย ก็แล้วแต่ ความคิดใครนะครับวันนี้ผมไปเห็นใน เพจหนึ่งอะเนาะ แต่ว่า ผมก็ไม่ได้อะไรก็เลยมาดูอ๋อโอเค แต่ผมก็สวนไปหลายตัวเหมือนกันนะ <laughs> ที่ผ่านมาก็โอเคครับใช้ได้นะครับ เราดูเป็นตัวๆไปครับ เพราะว่า เซตมันก็ ดูได้ระดับหนึ่งครับ แต่ว่ามันจะมีตัวแบกเนาะมีตัวแบกเซตอยู่ พวกนั้นนะครับ เราก็จะอาศัยตัวพวกนั้นในการทำกำไรนะครับ มันไม่ใช่แบบขึ้นลงพร้อมกันทุกตัวเนาะ อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเซตเนี่ยเดี๋ยวพอพูดถึงเซตพูดให้จบเลยก็ได้ เดี๋ยวรอดูนะครับ ว่าถ้าเขามีเส้น trend line สีน้ำเงินเห็นไหมฮะว่าเขาโดนตรงเส้นนี้แล้วเด้งกลับขึ้นไปหรือเปล่าครับ ถ้าเขาไม่เด้งกลับแล้วเขาทะลุลงมาจนหลุด 1,432 เนี่ย ก็เดี๋ยว อาจจะ sideway หรืออาจจะลงนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวเราดูเขาเป็น step ไปนะครับ แต่ก็ไม่ซีเรียสครับนะครับ ไม่ค่อยซีเรียสกับเซตเท่าไหร่นะ มันเป็นแค่ค่าเฉลี่ยนะครับ เราเล่นเป็นตัวตัวอยู่แล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูเลยครับจั่วหัวไปนะครับ DELTA นะครับ 83% เป็นยังไงนะครับ สวยนะครับ DELTA นะครับ ซื้อทิ้งไว้เลยครับ เหมือนพูดทุกคลิปนะครับ เพราะว่าผมเป็นสายทิ้งแบบซื้อทิ้งนะครับ ซื้อทิ้งไม่ถือว่าซื้อทิ้งซื้อขว้างนะ ซื้อทิ้งยาวอะครับนะครับ ก็ไม่รู้เรียกยาวไหมแต่ก็ระดับหนึ่งครับ คล้ายๆ บางคนอาจจะเรียก swing trade ก็ได้มั้ง ถ้าเขายังไม่กลับตัวผมก็ปล่อยไปนะครับ ขึ้นลงเล็กน้อยเราไม่สะเทือนหัวใจอยู่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ 83% นะครับ ตลาดหุ้นยังไม่ปิดนะครับ ตอนนั้น ที่บอกไว้คือรับเข้ามา 69.25 เนาะ ตอนนี้ก็ 83% ก็เยอะไหมก็เยอะนะครับ แล้วเนี่ยไอ้เป็นเล็กๆเนี่ยไม่รู้เห็นไหมเนี่ย กล่องเนี้ยที่ตอนนั้นมันขึ้นมาแล้วผมมีคนถามว่าทันไหมเข้าตรงไหนอะไรผมว่าโอเค แผนที่2เนี่ยก็มาเข้าในกล่องนี้นะครับ ตามสูตรเรานะครับ กล่องสีชมพูม่วงๆเนี่ย ก็ถ้าใครรับเข้าไปจากตรงนี้ก็ ตอนนี้ก็ยังกำไรอยู่เนี่ย เดี๋ยวผมจะถอยมาให้ดู อันนี้ก็เล่น ถ้าผมอ่านเป็นนี่จะเป็น parallel นะเวลาเขาวิ่งอ่ะบางครั้งเนี่ยมันจะมี pattern หลายแบบนะครับเราก็ดูเอานะว่าเราใช้แบบไหนนะครับ เนี่ยก็จะวิ่งอยู่ในกล่องเนี่ยครับ แล้วถ้าเขาทะลุขึ้นไปได้นะครับ โอ้โหพุ่งปี๊ดเลยนะครับ แล้วก็ DELTA เนี่ยเห็น มี น้องที่รู้จักกันเขาบอกว่าพื้นฐานจาก บอกไม่ได้นะครับว่าข้อมูลจากไหนนะครับแต่ว่าเขาบอกพื้นฐานก็ดีอยู่นะครับ ก็ใช้ได้ครับก็จริงๆไม่ได้สนใจเท่าไหร่แต่ว่าพอดีคุยกันนะครับก็เลยเราก็ว่ากันไปนะครับเราก็อาศัยดูกราฟนะครับ ในตั้งแต่เขามีสัญญาณ กลับตัวเราก็เข้าได้เลยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่ากลับตัวมันจะขึ้นตลอดทุกตัวนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ว่าเป็นส่วนใหญ่เนาะมันเป็นทฤษฎีที่เราอ้างอิงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป้าเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย คือตอนนี้เขาไม่มี แนวต้านแล้วนะครับเขาก็ ถ้าไม่มีเหตุอะไรเขาคงขึ้นไปเรื่อยนะครับ ก็เอาแบบคร่าวๆใกล้ๆก่อนแล้วกันเนาะใกล้ๆ ก็ไม่รู้จะตีกราฟยังไงแล้วตอนนี้นะครับเพราะก็ขึ้นไปเรื่อยจริงมันต้องตีได้ครับเนี่ยครับยึกยักยึกยักแต่ว่าไม่เป็นไรครับรายละเอียดปล่อยไปครับ นะครับมันจะปวดหัวเปล่านะพอถ้าพูด detail เยอะๆเนี่ยมันจะ คนฟังจะ ฟังแล้วเพลียนะครับ เอาง่ายๆก่อนเนาะสไตล์เรานะครับเป้านะครับก็ผมตีเลขกลมๆนะครับตอนนี้ก็น่าจะ ไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะ140นะครับ แต่ระหว่างนี้เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเขาถึงไหมนะครับแล้วมีสัญญาณกลับตัวหรือยังนะครับถ้ายังไม่มีก็ปล่อยเข้าไปนะครับ เป้าใกล้ๆกันก็ประมาณนี้ครับ140 141แถวๆนั้นนะฮะนะครับแล้วมารอดูกันว่าเขาจะถึงไหมนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีก็ได้ครับนะครับ ก็สวยนะครับสวยอยู่นะครับ ถามว่า ไม่มีของอะถ้าไม่มีของในมือเล่นยังไงนะครับ ตอนนี้เขาก็ขึ้นไปสูงอยู่นะครับเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูข้างในนิดนึงนะครับ ก็อาจจะใช้วิธีรับย่อครับ เนี่ยครับก็จะใช้วิธีรับย่อก็จะถ้ารับย่อก็อยู่ในกล่องสีชมพูเนี่ยนะครับ ก็ ประมาณ111นะครับ111นะครับโดยประมาณนะครับก็จะอยู่ในช่วงนี้ครับ100 109จนถึง114นะครับ109จนถึง114แต่ว่าประมาณเราก็ประมาณนี้ครับ100 111 1.5อย่างเงี้ยครับรอเขาย่อนะครับหรือถ้าใครไม่รอเขาย่อจะกระโดดเข้าไปเลยอย่าลืมนะครับวาง cut loss ไว้นะครับ เท่าที่เราไหวนะครับสมมติว่าจะกระโดดเข้าไปประมาณ 119.5 เนี่ยเราก็อาจจะวาง cut loss ไว้ที่ประมาณ 115.5 นะครับอันนี้ก็ไม่ได้แนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ แต่ว่าใครจะทำตามหรือไม่ทำตามก็แล้วแต่เลยนะครับ ก็ ทุกคนมีสิทธิ์ตัดสินใจอยู่แล้วครับผมก็เชื่อว่าคนที่ดูผมก็ มีทั้งคนที่มีพื้นฐานแล้ว แล้วก็คนที่เก่งมากๆก็มาแชร์กันก็มีนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เราก็มา ช่วยกันดูนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอดูนิดหนึ่งมีอะไรต้องดูไหมนะครับ ผมขอถอยไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตรงนี้ ดึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ก็ไม่มีอะไรครับนะครับใครที่รับมาจากข้างล่างแล้วถ้าหวาดเสียวก็วาง trailing stop ตามไปได้นะครับเราอยากได้แค่ไหนเราก็วางไปตรงนั้นนะครับถือว่าเรากำไรแค่ไหนพอใจแค่ไหนก็ปล่อยไปนะครับ ก็ตัวต่อไปนะครับ พอดีมี คนเสนอมาก็เดี๋ยวดูให้ครับ นะครับ สักครู่นะครับ ครับโทษทีนะครับ AAV นะครับอ๋อ AAV นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ก็เคยดูไว้ให้แล้วนะครับเนี่ย ก็ จริงๆนะครับก็ตามสูตรเรานะครับ ใครรับกันมาตั้งแต่ เนี่ยครับตั้งแต่ปี 20 เนาะ October 20 โดยประมาณนะครับ ก็กำไรไปนะครับ กำไรกันไปเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย สักครู่นะครับเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ 129% นะครับ ภายในเวลา นะครับภายในเวลา1 2ภายในเวลา3ปีนะครับดีกว่าฝากดอกเบี้ยแบงก์เยอะนะครับ แล้วพอเนี่ยพอก็ทำลงมาเนี่ยเราก็ ขายได้นะครับเราจะไม่ได้ขายทั้งยอดนี้ก็ได้เราจะมาขายแถวนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็มารับสูตรเดิมครับรับกล่องนะครับรับเข้ามาตอนนี้ก็ หลังจากรับเข้ามานะครับ ก็ 43% นะครับใครรับจากตรงนี้นะครับหรือจากตรงนี้ก็ มันอยู่ที่เราอะครับนะครับ 83% นะครับ สวยนะครับเนี่ยครับก็ตามสูตรเลยครับนะครับ แล้วพอเนี่ยตรงนี้พอเขาพ้น เบรกตรงนี้ครับพ้นเส้น trend line เนี่ยแล้วก็ลงมาชิ่งเห็นไหมฮะชิ่งปั๊บก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เราจะพิจารณาเข้าได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่แผนนะครับ เข้าแล้วก็ดูครับว่าเราอยากได้กำไรแค่ไหนก็ตัดไปแค่นั้นนะครับ ส่วน cut loss ก็อาจจะต่ำลงมานิดนึงนะครับเป็นปกติครับ AAV ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ ก็ยังบอกไม่ได้ชัดเจนนะครับ ว่าเขาจะไปถึงไหนนะครับ เอา ดูเลยก็ได้ครับนะครับ โอ้โทษทีนะครับสักครู่นะครับ ก็ อาจจะมองไว้แถวๆนี้ก่อนก็ได้นะครับประมาณ 3.78 นะครับถ้าใครมองขึ้นนะครับยังไม่รีบขายนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะมาชนเส้น trend line ตรงนี้พอดีนะครับแต่ระหว่างนี้เนี่ย time frame week เขาขึ้นสูงนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับตรงนี้ว่าเขาตรงนี้เขาจะมีย่อก่อนหรือเปล่านะครับ ก็อยู่ที่แผนนะครับถ้าใครพอใจกำไรแล้วก็ขายไปนะครับถ้าใคร มองว่าไม่เป็นไรฉันปล่อย trailing stop ตามไปก็ปล่อยไปนะครับปล่อยเข้าไปนะครับ อันนี้ก็มีหลายแผนนะครับก็อยู่ที่เราเลือกนะครับ ก็ AAV จบไปแล้วนะครับก็ต่อไปครับ HANA นะครับ HANA นี่คุ้นๆว่าผมเคยดูให้แล้วหรือยังนะ HANA นะครับ HANA เป็นยังไงนะครับ สักครู่นะครับ ดูแบบคร่าวๆนะครับเร็วๆดูทรง ไม่ค่อยออกเลยครับนะครับระยะสั้นนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ต้องรอเขา ทำ แผนอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเราจะยังไงนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะลองเสี่ยงเข้ารับก็ได้นะครับ ก็ไม่ได้มีผลอะไรเพราะว่า ไม่ใช่มีผลแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงนะครับ แต่ว่าเราก็ ทุกตัวเราก็เสี่ยงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราก็จะมีแผนนะครับ ว่าเราจะทำยังไง ถ้าใครอยากจะเข้าครับ ผมจะให้ดูว่า แต่ถ้าเป็นผมผมยังไม่เข้านะ อันนี้ก็ บอกไปก่อนนะครับ เราอาจจะวางอย่างนี้ก็ได้ครับ เราอาจจะมารับย่อนะครับ ตรงนี้ครับ ประมาณ 38.75 นะครับ เล่นระยะสั้นไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปปล่อยที่อาจจะเป้าอยู่ประมาณ อันนี้กะหยาบๆก่อนนะครับ 45 45.5 ประมาณแถวๆนะครับ คัตลอสก็อยู่ 36.75 นะครับ หรือว่า 37.25 แถวๆนี้ครับนะครับ ก็เราก็ลองดูความเสี่ยงเอานะครับ ก็เท่ากับประมาณ1ต่อ6นะครับ เสีย1ได้6นะครับ หรือจะเอาชัวร์ครับ รอเขาพ้นเบรกก่อนก็ได้ครับ เนี่ยครับนะครับ ไหนอยากนะไม่รู้จะเส้นไหนเลยนะครับ ก็รอดูนะครับ ให้เขาพ้นเบรกก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยติดตามเขาทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นผมก็ยังไม่เข้านะครับ ตรงนี้ก็ บอกไว้ก่อนนะครับ ว่าตัวนี้ถ้าอันไหนที่เราไม่มั่นใจเราก็ไม่ต้องเข้านะครับ ถ้าเขาจะไปไหนก็ ใครจะไปไหนก็ไม่เป็นไรครับนะครับ ตกรถดีกว่าขาดทุนนะครับ เราเข้าเฉพาะตัวที่เรามั่นใจเนาะ เพราะหุ้นบางตัวครับ โอ้โห กว่าจะเข้าได้รอกันครึ่งปีค่อนปีก็มีนะครับ บางตัวเราเป็นปีครับ นะครับ ระหว่างนั้นเราก็ไปเล่นตัวอื่นนะครับ เอาตัวที่เรามั่นใจนะครับ มีตัวหนึ่งที่อยากจะให้ดูนะครับ PCE ครับ PCE เนี่ยเห็น จริงๆผมไม่ค่อยสนข่าวนะ แต่ว่ามันก็ปีดขึ้นมาบนจอ ก็มาดูกันครับ อันนี้ก็ปกตินะครับ พอเขาลงมาเนี่ยแล้วเขาทำไฮที่สูงกว่าเดิมเราก็รับย่อนะครับ ตามสูตรนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เล่นหุ้นมันไม่ได้ยากเลยนะครับ จริงๆแล้วครับ มันอยู่ที่ใจเราครับว่าเราพอแค่ไหนนะครับ ถ้าเรารู้จัก พอพันออ่างเราก็ อยู่ในตลาดได้นะครับ แต่ว่า ก็เราก็ต้องศึกษาเนาะศึกษาวิธีเข้าวิธีออกนิดนึงนะครับ เราจะไม่เล่นแบบการพนันนะครับ ไม่แนะนำเลยนะครับ คนอื่นแห่เข้าแล้วฉันกระโดดเกาะก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่วิธีนะครับ แต่ว่า เราก็ถนัดอันไหนก็ถนัดอันไหนแล้วก็ทำไปนะครับ เนี่ยตามสูตรนะครับ พอโดนกล่องปั๊บเขาก็ขึ้นนะครับ ยกโลแล้วก็ขึ้นไป ตอนนี้ก็ บวก 13% แล้วนะครับเนี่ยครับพอทุกครั้งที่เราเข้าเนี่ยจะบอกเลยว่า มี risk reward ratio ไว้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดการณ์ทุกครั้งหรอกครับนะครับ มันจะมีพลาดบ้างนะปกติทฤษฎีนะครับ เข้า 5 พลาดสัก1พลาดสัก2ก็กำไรยับเยินแล้วนะครับ เนี่ยถ้าเขาทะลุลงมาก็ 2.6% ที่เราเสียได้นะครับเราจะลงเท่าไหร่เราก็ดูพอร์ตเรานะครับว่าเราจะแบ่งความเสี่ยงยังไงเอานะครับบริหารเอานะครับ อย่าเดี๋ยวมันจะเชื่อมไปถึงตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายที่ผมบอกว่า วิธีดูหุ้น เขาเรียกอะไรอะครับหุ้นต้นน้ำอะครับเป็นยังไงนะครับตัวนี้นะครับ เป้าเขาจะไปถึงไหนนะครับ จริงๆตอนนี้เขาก็ถึงเป้าแรกเขาแล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวถ้าใครจะรับเนี่ยก็อาจจะมารับแถวๆนี้ก็ได้ครับ 2.34 นะครับแถวๆนี้อ๋อโทษนะครับ ช่วงนี้ พักผ่อนไม่ค่อยพอนะครับพอดี ดู หุ้น เขาเรียกอะไรหุ้นหลายประเทศนะครับ ข้ามประเทศกันไปก็ข้ามทวีปกันไปก็ นอนไม่ค่อยเป็นเวลานะครับ ก็อันนี้ครับแนวรับก็อาจจะอยู่ประมาณ 2.32 จนถึง 2.36 นะครับ โอเคนะครับอาจจะอยู่แถวๆนี้เดี๋ยวผมตีกล่องคร่าวๆก็ได้นะครับ ประมาณแถวๆนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรารอดูว่าเขาจะลงมาหาไหมนะครับถ้าเขาไม่ลงมาหาก็ปล่อยเขาไปนะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยเล่นอย่างนี้ก็ได้นะครับ อยู่ที่วิธีครับ แนวรับแนวต้านนี่ครับเส้น trend line นะครับรับตรง trend line เพื่อรอจังหวะเด้งขึ้นไปก็ได้นะครับแต่ว่า มันอยู่ที่กรณีครับนะครับว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะเล่นอย่างนี้นะครับ มันจะมี pattern ที่ต้องท่องกันเยอะนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนก็เก่งๆกันหมดแล้วแหละนะครับตรงนี้เราก็จะไม่มาลง detail กันนะครับ มันเป็นคลิปเพื่อเราแชร์ประสบการณ์กันเฉยๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยว เนี่ยครับ ตัวต่อไปนะครับ GL นะครับ มันจะเหมือนกับ ตอน EA ครับข่าวไม่ดีเยอะแยะมากมายนะครับ EA ตอนนั้นเขาพื้นฐานเขา ตอนนั้นคือข่าวไม่ดีเขาเทรูดออกมาเลยนะครับแต่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าข่าวไหนข่าวจริงข่าวปลอมนะครับ หรือว่าบริษัทเขาจะมี เขาเรียกอะไรอะ แผนการปรับปรุงโครงสร้างยังไงเราไม่รู้ข้างในได้เลยนะครับเรารู้แต่ข่าวนะครับ ตอน EA ผมก็เข้าไปตั้งแต่ EA DELTA ผมก็เข้าไปในตลาดแดงๆนั่นนะครับก็ไม่ได้แนะนำให้เข้าตลาดแดงครับแต่ว่าเราก็ต้องรอดูสัญญาณนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ย เราก็มารอดูครับว่า เราคุ้มไหมนะครับถ้าจะเข้านะครับ เราก็มาดู risk reward ratio เอานะครับว่าเราคุ้มไหมนะครับถ้าเราจะเข้านะครับ เราจะเข้ากันยังไงนะครับ แล้วก็เป้านะครับ เป้าเนี่ยสมมติว่าเขา ลงตรงจุดเนี้ย 78.6 เนี่ยนะครับ แล้วเขาเด้งกลับตัวขึ้นไปได้จริงๆเนี่ยเราเล็งเป้าไหนนะครับเป้าแรกก็อยู่ที่103นะครับโดยประมาณนะครับอ๋อไม่ใช่อันนี้ 103% เนาะ 11.18 นะครับแล้วก็เป้าต่อไปก็จะอยู่ที่ 1.46 นะครับ ก็จะมีเป้าอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณแถวๆนี้นะครับ เป้าแรกก็อาจจะเล็งประมาณ แถวนี้นะครับ 0.9 นะฮะ อันนี้เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเราเล็งเป้าที่ 0.9 เนี่ย มันก็ RR เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะคุ้มไหมนะครับ มันประมาณ1ต่อ2อ่ะ1ต่อ94 1ต่อ 1.94 ก็ไม่มั่นใจว่าจะคุ้มไหมนะครับ แต่ถ้าเราเล็งเป้าเนี่ย ไว้ที่ 1.45 เนี่ย RR ก็ค่อยน่าสนใจนะครับ1ต่อ5นะครับ ก็ค่อยน่าสนใจหน่อย ตัวนี้เนี่ยก็เขาก็มีเรื่องของการปรับ อะไรอะบัญชีอะไรของเขานะครับ ก็ เราก็ไม่รู้ข้างในว่าเขาจะปรับสำเร็จหรือไม่สำเร็จหรืออะไรยังไง ก็ไม่ได้สนใจข่าวเท่าไหร่ครับเพียงแต่ว่าเราก็มองเนี่ยครับ มองว่าโอเค เรา ถ้าเราเสียเราเสียได้แค่ไหนนะครับ ถ้าเราได้เราได้แค่ไหนนะครับ อันนี้เปอร์เซ็นต์มันก็จะสูงหน่อยนะครับ โดยประมาณว่า โอ้ถ้าลงนี้ 29% ก็จะสูงไปนะครับ อันนี้ก็ถือซะว่าเราก็มาแชร์วิธีดูกันนะครับ ว่าเราดูกันยังไงนะครับ หรือว่าเวลาเราเข้าเสี่ยงเราเข้าเสี่ยงยังไงดีกว่านะครับ ตัวนี้หรือถ้าจะให้ชัวร์จะให้ดีเนี่ยรอให้เขายก low อีกสักหนหนึ่งทำ confirm ว่าตรงนี้ยก low แน่นอนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง ก็ได้นะครับ เนี่ยแหละครับวิธีว่าเราดูหุ้นต้นน้ำนะครับเราก็ต้องดูรอดูสัญญาณด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า ตัวไหนเขาลงเยอะๆแล้วเราเข้า โดยอย่างนั้นไม่ได้นะครับ เพราะบางบริษัทนี่คือ เขาเททิ้งเลยนะครับ เจ้าของเข้ามาแล้วก็ เหมือนขายกิจการนะครับ เพื่อที่ exit ตัวเองออกไปอ่ะตลาดหุ้นบริษัทหุ้นแบบนี้เยอะนะครับมาโกยเงินในตลาดแล้วก็โยนทิ้ง ให้คนอื่นรับต่อไปเองก็เอาเงินไป นอนสบายนะครับ ก็มีแล้วก็ อันนี้พูดเยอะหน่อยนะครับแล้วก็แชร์ความเข้าใจกันนะครับ ตลาดหุ้น เพราะว่า คนที่มาดูก็จะมีทั้งมือใหม่มือเก่ามือกลางเนาะแล้วก็จะแชร์กันครับ โอเคครับยังไงคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจนะครับ กดแชร์ด้วยก็ได้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ